สวัสดีครับ C T M P O S นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในออฟฟิศ C T M P O S นะครับ เราก็จะมาแนะนำวิธีการนะฮะ พิมพ์บิลนะครับ แบบ เอ ห้า นะ เอ ห้า อันนี้จะเป็น เอ สี่ ครับ ใหญ่ๆอย่างเงี้ย เอ ห้า ก็ ประมาณนี้นะครับ เอ ห้า ประมาณนี้นะครับ ครึ่งของ เอ สี่ นะ เราก็มีกระดาษ เอ ห้า นะครับ แล้วก็เครื่องพิมพ์ นะครับ เครื่องพิมพ์ทั่วไปนี่แหละครับ และทีนี้ก็ ใส่กระดาษนะฮะ แล้วก็คั่นเอาไว้สำหรับ เอ ห้า พิมพ์ เอ ห้า โดยเฉพาะนะครับ ถ้า เอ สี่ เอ่อ แล้วแต่รุ่น นะครับ คิดว่าบางรุ่นก็อาจจะมาชิดซ้ายก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ ห้า แบบ แนวตั้งนะครับ เราจะใส่ไว้แบบแนวตั้งอย่างนี้เสียบเข้าไปนะครับ ทีนี้การตั้งค่า บิลนะครับใน โปรแกรมนะครับ ก็พิมพ์แบบ เอ สี่ ขึ้นมาอันนี้จะเป็นแบบ เอ สี่ ใช่ไหมครับ แบบฟอร์มจะเป็นแบบนี้ ทีนี้พอเรากดพิมพ์ขึ้นมาจะมีหน้าต่างแบบนี้ฮะ ตรงปลายทางก็เลือกชื่อเครื่องพิมพ์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบแนวตั้งนะครับ สีก็ขาวดำนะครับ หรือจะเป็นหมึกแล้วแต่เรา หรือจะเป็นสีแล้วแต่เรา แล้วก็การตั้งค่าเพิ่มเติมตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยขนาดกระดาษเราจะ ปกติมันจะเป็น เอ สี่ นะครับ เราก็เลือกเป็น เอ ห้า อย่างนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็ ระยะขอบนะให้เป็นค่าเริ่มต้นก็ได้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ ปรับขนาดนะครับ ที่กำหนดเองก็ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ แปดสิบ แล้วแต่เรา ตรงนี้ระยะขอบก็แล้วแต่เรานะครับ ระยะขอบมันอาจจะฟิตหรือว่าไม่ฟิตนะ ระยะขอบนะครับ ก็ เบื้องต้นก็ตั้งแบบนี้ได้เลย นะ เอ ห้า แล้วก็ปรับที่เครื่องพิมพ์ ใส่กระดาษ เอ ห้า เข้าไป นะครับ แล้วก็นี่ ตั้งตามนี้แหละฮะ แล้วก็พิมพ์ มันก็จะ พิมพ์ออกมานะฮะ ประมาณนี้นะครับ ได้ เอ ห้า ครับ